สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับพบพ้อกับผมลุงหนุ่มสุรินทร์กินแซ่บนะครับพี่น้อง มื้อนี้นำเสนอเมนูครับผม อบซี่โครงหมูนะครับผม อบซี่โครงหมูพี่น้องนี่ก็ ส้มตำเนาะตำบักหุ่ง ข้าวเหนียวเช่นเคยพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจลุงหนุ่มสุรินทร์กินแซ่บด้วยนะครับมาแซ่บๆนำกันพี่น้องขออนุญาตนะครับ จวดจังหน่อย โอ้ นะครับจวดนำกัน ข้าวเหนียวเช่นเคยพี่น้องขออนุญาตไว้ข้างล่าง อบซี่โครงหมูพี่น้องกับ ตำบักหุ่งมาครับแซ่บๆนำกันก็ลุงหนุ่มสุรินทร์กินแซ่บนะครับผม หมดเด้อแมวบางโปนโหบบกละห้อง อบซี่โครงจรูก อืม อยากใส่มือเด้อพี่น้องเด้อคือเก่า อือ อืมแซ่บมาก อืมกลมกล่อม ตำบักหุ่งพี่น้อง อืมแซ่บเผ็ด นัว อืม อืม นัวมากเลยซี่โครงหมู อากาศหนาวมากพี่น้องหิมะลง อืม เข้ากันดีตำบักหุ่ง อบซี่โครง อืม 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 ก็ เผ็ดจัดจ้านเลยพี่น้อง เบิ่งสีสัน อบซี่โครงหมูกับ ส้มตำนะครับผม อืม อืมแซ่บครับ นัวมาก ในบ้านนกอบอือหือ แซ่บมาก ร้อนพี่น้อง ตำหูเผ็ดๆจำน้ำเลย อืมพริก อืม อืม แซ่บจนดูดนิ้ว นี่เขาเอิ้น สดน้ำตำบักหุ่งพี่น้อง อ่า สุดยอดพี่น้องสุดยอดอืม ดู อือหือ ได้ใจแซ่บมาก เผ็ด นัว เป็นไงพี่น้องแป้นปะ อืมอร่อยมาก แซ่บ จนหยุดไม่ได้ อืม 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 เจ็บจนดูดนิ้วพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจลุงหนุ่มสุรินทร์กินแซ่บด้วยนะครับพบกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ